สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมที่ร้าน 9AIR AUDIO นะครับ ซอยอ่อนนุช90 แขวงประเวศ เขตประเวศ กรุงเทพมหานครนะครับ เบอร์โทร 0811461136 นะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าจาก เดี๋ยวนะผมดูก่อน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ส่งเข้ามาอำเภอทับสแกนะครับ อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ลูกค้าก็ได้ทำการส่ง Driverack นะครับ เข้ามา ให้ตั้งค่าให้นะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ช่วยเช็คให้ดูด้วยนะครับว่าตัว Driverack นี้นะครับมีปัญหาตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้ตั้งค่าไป10 preset นะครับ ก็ ผมก็ว่าเสียงมันแปลกๆนะครับ เพราะว่าปกติผมจะไม่ boost เกิน 5 dB นะครับ อันนี้ผมก็ boost ขึ้นไปตั้ง 8 dB นะครับ ผมก็เอะใจนะครับว่าทำไม Driverack เครื่องนี้นะครับทำไมเสียงมันเบาจังนะครับ ผมก็เลยนึกขึ้นได้นะครับ ผมก็เลยไปตั้งเป็น preset ที่11 11ถึง15 เพิ่มอีกนะครับ 11 12 13 14 15 นะครับ ก็จะใช้ output เป็นช่อง 5 6 เป็นเสียงเบสนะครับ แล้วก็ช่อง 3 4 เป็นเสียงกลางเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งนะครับผลก็ปรากฏว่านะครับเสียงที่ออกมานะครับเบสก็มาเต็มตามปกตินะครับ ก็ แสดงว่า IC ช่อง 12 นะครับของลูกค้ามีปัญหานะครับ มีปัญหานะครับ อาจจะยังไม่พังนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเสื่อมนะครับ อาจจะเสื่อมสภาพนะครับ อาจจะเสื่อมสภาพไปนะครับ ช่อง 12 ก็คือเสียงจะมาแค่ ประมาณ 50% นะครับ เสียงไม่มาเต็มนะครับ ผมก็เลยย้ายช่องเบสมาเป็นช่องที่ 5 ที่ 6 นะครับ แล้วก็ช่องเสียงกลางเป็นช่อง 3 4 เหมือนเดิมนะครับ ก็ ผลปรากฏว่าเสียงก็ออกมาเต็มนะครับ เครื่องนี้นะครับผมก็ ตั้งไปให้เป็น 15 preset เลยนะครับ ผมไม่ได้ลบ preset ออกนะครับ เพราะว่าไม่อยากแก้นะครับ ผมทำใหม่เพิ่มไปเลยดีกว่านะครับ ก็จะให้ลูกค้าได้ดูเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 10นะเสียงมันเป็นยังไงนะครับ เสียงเบสที่เป็นช่อง 1 2 เนาะ แล้วก็มาฟังเปรียบเทียบช่อง 11 ถึง 15 นะครับ 11 12 13 14 15 นะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็ผมก็ได้มาเขียนกราฟตรงนี้เพิ่มนะครับ กลัวลูกค้าไม่เข้าใจนะครับ ก็มาเขียนเพิ่มให้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับ ที่ เสียงที่มันสมบูรณ์นะครับ Op Amp IC Op Amp ที่มันสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ทำงานสมบูรณ์ 100% เสียงมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเลยครับ
We are not responsible for causing any ear damage, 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 damage.
Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive.
Battle mode activated.
Hinayaw, volume pa be, volume.
DJ Christian Naive. Basta Naive, the best.
เอาเป็น สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะ เสียงดังนะครับ มันเสียงดังแล้วก็มันจะรบข้างเคียงนะครับ รบกวนเสียงไปรบกวนข้างเคียงเขานะครับ ไฟที่ขึ้นเป็นสีแดงๆนะครับ ตรงกระพริบตรง VU meter ของ Driverack นะครับ ก็จะเป็นไฟของ limiter นะครับ ที่ผม limit ไว้นะครับ ของเสียงกลางนะครับ ถ้า สัญญาณไปไม่ถึงก็จะไม่ limit นะครับลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าผมได้เขียนหมายเหตุตรงนี้ไว้แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับไฟ limiter นะครับไฟ limiter อย่าไปตกใจนะครับ ก็คือปล่อยไว้เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับทำงานได้เลยนะครับ หรือถ้าจะให้ดีก็เบาเสียงลงกว่า limiter ที่มันจะชนก็ได้นะครับ เอาประมาณนั้นก็ได้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยครับสำหรับใครที่ต้องการอยากให้ตั้งค่าให้นะครับสำหรับใครที่มีความสามารถก็ตั้งเองได้นะครับ ตามคลิปวิดีโอใน YouTube ที่ผมได้ทำการลงสอนไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจในทฤษฎีต่างๆนะครับ อยากได้เสียงที่มีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานนะครับ สามารถนำไปรับงานได้นะครับ ก็ส่งมาให้ทางเราตั้งค่าให้นะครับ เราก็ไม่ได้คิดแพงอะไรมากมายนะครับ ท้ายที่สุดนี้ฝากพิจารณานะครับ ร้าน 9AIR AUDIO นะครับซอยอ่อนนุช90แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานครนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0811461136 นะครับ ID Line ก็ใช้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับกับเบอร์โทรนะครับ 0811461136 นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ